สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 24-30 มกราคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวพฤษภนะคะ มีความเอาจริงเอาจัง มีความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตนะคะ โดยเฉพาะการทำงาน การดำเนินชีวิตพร้อมที่จะต่อสู้ หรือแม้กระทั่งทำงานหนักนะคะ บางคนอาจจะทำหลายอาชีพหลายงานในเวลาเดียวกันรวมทั้งมีเรื่องของโอกาส เรื่องของข่าวความก้าวหน้าเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่ท้าทายชาวพฤษภพอสมควร เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณต้องมั่นใจนะคะ เอาจริงเอาจัง พร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่รวดเร็วเด็ดขาด แล้วก็มีความทุ่มเทนะคะ ก็มีเกณฑ์ชนะคู่แข่ง หรือแม้กระทั่งทำงานได้มาก สร้างสรรค์ผลงานได้มากในสัปดาห์นี้นะคะใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะ ก็จะ สามารถสอบต่อสอบแข่งขันนะคะ ได้ผลคะแนนดีนะคะ ใครที่มองหางานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ถูกใจสมใจปรารถนานะคะ เรื่องของการเงินใครที่ทำกิจการธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ได้รับผลประโยชน์นะคะ ได้รับเงินทองผลกำไรจากสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเองนะคะสุขภาพช่วงนี้แข็งแรงกำยำนะคะ พร้อมที่จะทุ่มเททำงานหนักเต็มที่ บางรายระวังเรื่องยกของหนักอาจจะทำให้ปวดกระดูกปวดหลังปวดเอวได้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็การพักผ่อนไม่เพียงพอ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ต้องมีความจริงใจความมุ่งมั่นนะคะ รักเดียวใจเดียวก็มีเกณฑ์ที่จะจิตใจตรงกันได้สละโสดนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่มั่นคง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความรับผิดชอบ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตรักเข้มแข็งนะคะ ก็ ภาพรวมของชาวพฤษภนะคะ ก็จะจริงจังเข้มแข็งในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ